สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ เพื่อนๆกำลังให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการแอ่วน่าน EP ที่ 10 นะครับ เช้านี้ที่สปันนะครับหมอกนั้นหนาแน่นเหลือเกินครับเพื่อนๆ ขณะที่นักท่องเที่ยวหลายคนกำลังหลับไหลอยู่ครับ ชาวหมู่บ้านสปันนั้นเขาต้องออกไปทำกิจวัตรประจำวันท่ามกลางสายหมอกครับอย่างเช่นพี่คนนี้ไปส่ง ลูกสาวครับก็สวัสดีนะครับเด็กที่หมู่บ้านสปันน่ารักครับถ้าเห็นคนแปลกหน้านักท่องเที่ยวเขาก็จะสวัสดีครับผมถามว่าหนูน้อยได้อะไรไปโรงเรียนครับเขาบอกว่า ทอดไข่นะครับ นี่ก็คือ สาวหมู่บ้านสปันนะครับกำลังเดินไปทำงานนะครับ ผมก็สอบถามครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนถ้าไม่มีสะพานตรงนี้เขาก็ต้องไปข้ามสะพานโบราณนะครับข้างๆที่ที่ผมนอนนะครับ
หมอกเต็มเลยนะครับเช้านี้
ตรงนี้แหละครับคือสะพานโบราณครับ
ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกากับอีก30 นาทีนะครับ
ที่ใช้ ข้ามแม่น้ำลำน้ำว้านะครับในสมัยก่อนที่ยังไม่มี
หมอกปกคลุมไปทั่วสปันนะครับ
สะพานคอนกรีตนะครับ
เดี๋ยวผมจะเดินไปที่สะพานนะครับ
สะพานคอนกรีตนั้นอยู่ตรงนู้นครับต้องเดินไปนะครับขณะนี้
สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ
หมอกนั้นปกคลุมหนาแน่นนะครับ หนาแน่นมาก เวลาขณะนี้ประมาณ 7 นาฬิกานะครับ
เดี๋ยวไปพบกันบนสะพานนะครับ
พี่แม็กก้ายังหลับอยู่ในเต็นท์นะครับ ส่วนตัวผมนั้นนอนไม่หลับครับ ตื่นเต้นกับบรรยากาศนะครับลำน้ำตรงนี้ลำน้ำว้านะครับ
ทำนาเหรอครับ ที่นี่ทำนาปีกี่ครั้งพี่
ครั้งเดียวเดินนี้ตาเขาลองดู
ลองดูเหรอปกติปีละครั้งใช่ไหมครับ
นี่ครับพี่คนนี้ เขาบอกว่าเขาสูบน้ำมาทำนาครับปีนี้ลองดูครับปกติแล้วจะทำปีละครั้ง ปีนี้ลองทำนาดูนะครับว่าจะได้ข้าวหรือไม่ ผมสอบถามว่าเอาไปขายหรือว่ารับประทานเองครับ ชาวหมู่บ้านสปันทำนาเพื่อรับประทานนะครับไม่ได้นำไปขายครับ และพี่เขาก็ยังไม่ชินกับอากาศหนาวเช่นเดียวกับเรานะครับ ผมได้พูดคุยกับพี่เขาเพียงเล็กน้อยครับ ถึงความเป็นมาของหมู่บ้านสปันนะครับ แล้วก็เดินกลับไปที่เต็นท์ครับมาเจอกับพี่แม็กก้านะครับพี่แม็กก้าเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำครับขณะนี้กำลังมาเต้นตรงนี้ครับ เพื่อให้ คลายความหนาวนะครับหมอกนั้นเริ่มหายไปแล้วครับ สายๆครับขณะนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกาครับ
นี่คือลำน้ำว้านะครับเมื่อเช้าที่ผมมานั้นคือหมอกเยอะมากตอนนี้เวลา 10 นาฬิกากับอีก30 นาทีครับ แดดจ้า ร้อนนะครับร้อนมากๆด้วย นะครับนี่ฮะ มองไปก็มีแต่ภูเขานะครับรอบข้าง ที่สปันนะครับสะพานนี้สร้างเสร็จเมื่อปี 2562 นะครับ เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพิ่งสร้างเสร็จนะครับเมื่อก่อน ถ้าจะข้าม ฝั่งไปก็ต้องใช้รถ 4 wheel นะครับ
เราได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตรงสะพานนะครับกับวิวภูเขา แล้วเราก็จะนำเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่น้ำตกสปันนะครับ เรื่องราวของน้ำตกสปันก็จะมาอยู่ในแอ่วน่าน EP ที่ 10 นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วไปเที่ยวน้ำตกพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ที่สปันมีน้ำตกด้วยนะครับ นี่มีเขาควายด้วยนะ เป็นอาหาร
มะเขาควาย
มะเขาควาย สดจากป่าดงดิบ มะเขาควาย ครับอร่อยไหมครับพี่ ผมเคยกินอยู่นะตอนเด็กๆชิมดูนะ
มีที่นี่ที่เดียวนะ
เอาเหรอ
ชิมที่นี่เหรอชิมที่ไหนมีอยู่ที่
เด็กๆเคยมาเที่ยวไง
หน้าหนาวนะมันจะออกแต่หน้าหนาว อันนี้แบบดอง
อร่อย
แบบสด
มีเฉพาะที่บ่อเกลือ
ค่ะ
ขออนุญาตดูรูปหน่อยนะพี่
เป็นลูกเลยนะ
มะเขาควายมันอยู่บนเถาวัลย์นะฮะ
ค่ะเป็นเถาวัลย์
มะเขาควาย
อร่อย
เดี๋ยวก่อนนะ รสชาติไหมครับกรุบกรอบ ซื้อไปฝากแม่นะโอ้โหควาย ซื้อไปฝากแม่
โลละ8
มะเขาควายหายากไหมครับพี่
แล้วต้องขึ้นไปทางไหนไหมน้ำตก
น้ำตกนี่ดูตรงนี้แหละครับ3 ชั้น พี่แมกกานั้นลังเลนะครับ ได้ยินว่า 3 ชั้นสูง 700 เมตร
กล้องนะครับ
แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาเปลี่ยนใจครับ
ไปดู พี่แมกกาตัดสินใจมีโอกาสขึ้นไปนะตอนนี้ผมดูแล้ว
50 เมตรนะครับ
500 เมตร
500 เมตรเลยเหรอ
500 เมตร
น้องเดินได้เลย
ไปขึ้นไปดีกว่า ผมเดาว่าสิ่งที่ทำให้พี่แมกกาเปลี่ยนใจน่าจะเป็นเสียงของน้ำตกนะครับ
จะเดินขึ้นไปนะครับ500 เมตร
ได้ยินเป็น50 เมตร
ไม่ใช่500 เมตรกับ700 เมตรชั้น3 700 เมตร
ชั้นเดียว
นี่นะฮะ ขึ้นมาแล้ว นะครับ
เพื่อนๆครับเรามาลุ้นกันว่า เราจะได้เห็นน้ำตกที่สวยงามหรือไม่นะครับ ขอเตือนเพื่อนๆนะครับในการมาเที่ยวน้ำตกสปันจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพอสมควรนะครับไม่ฉะนั้นแล้ว มันเหนื่อยนะครับมันสูงมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
มีเสียงเหนื่อยหอบนิดหน่อยนะครับ
กระสอบมาเลย
นี่แหละครับผลของการไม่ออกกำลังกาย เวลาที่ต้องมาทำกิจกรรมอะไรที่ลุยๆก็จะเหนื่อยง่าย
เราไม่ได้มาแบบชิลอย่างเดียว
มีสะพานนะครับให้เดินเดี๋ยวจะมีคนเดินมานะฮะ นี่ ก็สะพานก็แสดงว่าทำมาหลายปีแล้วสะพานนี้นะ ดูจาก ความเก่าของเหล็กนะครับของปูน นะครับ
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำจะต้องใส่รองเท้าให้เหมาะสมกับการเดินป่านะครับรองเท้าแตะ ไม่เหมาะสมนะครับอาจจะลื่นได้นะครับ
ต้องขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โห ขึ้นไปอีก
เข้าใจว่า ตรงนั้นคือ พอใกล้น้ำแล้วเราก็จะเย็น
เย็นครับ ใกล้น้ำใกล้ป่า ผมจะตัดไปที่ชั้น 3เลยนะครับ อย่างนั้นนี่คือทางขึ้นนะครับเหนื่อยไม่เหนื่อยฟังจากเสียงหอบเอานะครับ สู้ไม่สู้ <laughs> นี่ไม่ชันแล้วน้องมาทางลงแล้ว เหนื่อยไม่เหนื่อยฟังจากเสียงหอบ สำหรับพี่แม็กเขาก็จะออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับวิ่ง เขาก็ชิลนะครับ เสียงน้ำตกเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ ร้องเพลงอีกต่างหากนะครับ ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคย แต่น้องคนนั้นยังไม่โผล่นะ ยังไม่ทะลุนี่มาเลย เย็นขึ้นเรื่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่แหละฮะชั้น3ของน้ำตกสปันนะครับมีด้วยกัน3ชั้น ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะครับ ถึงแล้วครับ น้ำตกสปัน ชั้น3 3 3 3อย่าบอกนะนุ่น
อ๋อเขาให้ขึ้นไปดูอะ
ให้ขึ้นไปดูเฉยๆนะ โอเคนะครับก็จะมีคู่รักนะครับถ่ายรูปกันอยู่ ก็มาตรงนี้คนขึ้นมาน้อยแล้วนะ เพราะเขาไม่สู้นะอีกอย่างหนึ่งก็ มันมีที่เที่ยวเยอะก็ต้องรีบไปที่อื่นนะฮะ
ใช่
เหมือนเราอะ
เราก็ต้องรีบไปแต่ว่า
ใช่
คือเราก็อยากเห็นนะ
อยากเห็นนะ
ไม่ต้องทำเวลาแล้วหายไปไหนไม่รู้
ไหนๆมาแล้ว อยากเห็นน้ำตกเหรอฮะถามจริง
นะ
ผมไปเลย ไม่ลงฉีด <laughs> โอ้โหแข็งแรงมากนะครับกระโดดไปแป๊บเดียวถึงนู่นเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ ผมให้ข้อมูลเพื่อนๆในคลิปเมื่อกี้ว่าชั้น3นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่ชั้น3นะครับจะต้องเดินไปอีกครับ ส่วนน้องที่เราเจอขณะเดินขึ้นมานะครับ น้องนี่ยังไม่เป็นลมครับแล้วก็เดินมาทันเราที่ชั้นนี้พอดีก็ได้มาพบกับเพื่อนของเขานะครับเราก็หมดห่วง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ชั้น3นะครับ เพื่อนครับ ยังไม่ใช่ชั้น3นะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเราก็ดีใจที่ว่าชั้น3แล้วขึ้นไปอีกครับ โอ้โห คุณผู้ชม มันสดชื่นเลยนะตรงนี้นะ โอ้นี่น้ำกระเด็นมาถึงนี่นะ
ละอองน้ำ
ละอองน้ำครับ ยังไม่ถึงชั้น3นะครับโอ้ถึงแล้วชั้น3นิดเดียวครับ จากจุดเมื่อกี้นะครับแป๊บเดียวครับ ถึงแล้วครับ นี่ถ้าไม่มีคนน่านมาด้วยผมลงไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ คิดว่าถึงแล้วนะครับ นี่ครับชั้น3ครับ นี่ของจริงแล้วนะครับที่แม็กก้าบอก สวยจริงๆครับ เราจะเดินไปครับ
เพื่อนๆครับ เป็นมุกคลาสสิกทั่วไปนะครับ เมื่อเรามีน้ำตกแล้วนะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ ก็คือ ข้าวเหนียวส้มตำครับ ก่อนจบคลิปจะนำเพื่อนๆนั้น ไปรับประทานข้าว ก่อนที่จะเดินทาง ไปเที่ยวในที่ต่อๆไปของจังหวัดน่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติติดตาม รับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ใน ช่วงท้ายของคลิปนะครับ
ในการมาเที่ยวของเราก็กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ข้างหน้า น้ำตกก็จะมีร้านส้มตำร้านขาย ไก่ทอดนะครับ เราก็ดำเนินการจัดมาแล้วนี่นะครับอย่าไปกลัวเสียตังค์เยอะมาเที่ยวนะครับ นี่ ทำปูปลาร้านะครับ โขดหินนี่ครับ ขึ้นน้ำตกขึ้นไปทางนี้นะครับ
น่าน 98
สำหรับ EP หน้านะครับหัวใจมีตีน
กิโลเมตร
Ontheway ไม่พ้นถนนครับ
อุ้ย
ถนนลอยฟ้า 1256 เราได้เจอกับ
มีหมาเลี้ยงแพะด้วยระวังชนแพะนะครับพี่
สิ่งที่เราไม่คาดคิดจะเจอด้วยนะครับ นี่แหละครับ ตัวอย่างเกือบชนมันเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใน EP ที่ 11 นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ไม่ใช่หมานะครับแพะดำ
สวัสดีครับ